โดยทั่วไปการรับประทานอาหารสุขภาพจะรับประทานก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้ แต่มักจะแนะนำให้รับประทานหลังอาหาร แม้ว่าการรับประทานก่อนอาหารจะดูดซึมได้เร็วกว่า แต่อาจจะมีอาการคลื่นไส้ ไส้ท้องได้ง่ายในบางคน โดยปกติจึงแนะนำให้รับประทานหลังอาหารมื้อใดก็ได้เพียงมื้อเดียว จะรวมกันทั้งหมดก็ได้ แต่ถ้าดูแล้วว่ามีปริมาณอาหารสุขภาพมากเกินไปในมื้อเดียว ก็สามารถแบ่งรับประทานหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นด้วยก็ได้ ทั้งนี้ไม่นับอาหารสุขภาพบางชนิด และสูตรลดน้ำหนัก ซึ่งจะมีกรรมวิธีเฉพาะในแต่ละมื้อสำหรับการทานนั่นเอง สารสกัดจากชาเขียวและน้ำมันดอกคำฝอย ถ้าต้องการลดน้ำหนักให้รับประทานก่อนนอน หรือหลังอาหารเย็น แต่ถ้าไม่ต้องการลดน้ำหนักให้รับประทานหลังอาหารเช้า ส่วนไฟโตสเตอรอล กลูโคแมนแนน หรือสารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากกระบองเพชร และไคโตซาน แนะนำให้รับประทานพร้อมอาหารมื้อที่รับประทานอาหารมากๆ เพื่อจะได้ลดการดูดซึมสารอาหารที่ต้องการนั่นเอง